ผ่านลุยผ่านลุยผ่านกับสันกำแพงแล้วโอ้ยภาคโอ ดาบี้แม็กดามี่แมทดามี่แมทดามี่แมทมวยเหนือครับนี่มวยเหนือระหว่าง เชียงใหม่กับเชียงรายครับนี่ ศึกวันล้างแค้นเชียงใหม่กับเชียงรายครับเนี่ย ศึกมวยเหนือครับเนี่ย ฝ่ายน้ำเงินฝ่ายน้ำเงินมาจากสันกำแพงนะครับ ฝ่ายขาวมาจากพานครับพานเชียงราย มาแล้ว ใกล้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  ฝ่ายน้ำเงินคือสังกะลีสังกะลีมอสทะเลมวยไทยนะครับเนี่ยมวยไทยต่อยมาครั้งหนึ่งแล้วครับชนะครับ ฝ่ายขาวเนี่ย ฝ่ายขาวมาจากสันกำแพงแล้ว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 ใกล้ใกล้ใกล้หลายหมัดได้หลายหมัดได้หลายหมัดต่อยไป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 เดินต่อยไปเดินต่อยไปอย่ายอมอย่ายอมเร็วดิเร็วดิ เร็วดิเดินไปหนีไปไหน หนุนไปทางนู้นเร็วหมุนไปทางนู้นเร็ว เร็วเดินไปเดินไป เร็วเดินต่อยไปเดินต่อยไปเดี๋ยวเขาจับแพ้นะเดี๋ยวเขาจับแพ้นะไม่ออกหมัดไม่ออกหมัดเขาจับแพ้นะไม่ออกหมัดเขาจับแพ้นะอย่าหลับตาดิอย่าหลับตาดิแล้วเขาจับแพ้นะแล้วเขาจับแพ้นะเร็วเร็วเดินไป เดินไป เร็ว
กันน็อกหรือเปล่าเนี่ยฮะ
ไหวเปล่าเดี๋ยวนับนะเดี๋ยวกรรมการนับนะไหวเปล่า
ไหว
ไหวนะ
ไหว
ไหวนะอู้กับเมืองดิ
ไหวครับ
ไหวครับนะอู้กับเมืองโอเค
อีทเว้ย
เร็ว นี่ต่อยหลายหมัดต่อยหลายหมัดอย่าหลับตาต่อยหลายหมัดนี่ครับลูกศิษย์นักเรียนนะครับออกกำลังกาย ลงนวมกันครับ แล้วแล้วแล้วเวลาเวลาเวลา แล้ว ออกกำลังกายครับออกกำลังกายออกกำลังกายเด้เด้เด้และขยันออกขยันออกเร็ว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  เร็วใกล้ใกล้ใกล้มันหน้ายับไปยับไปได้หลายหมัดดี ดีน้ำหนักนี้เราพอดีน้ำหนักนี้พอดีแล้ว รอให้น้ำเขานะ เร็ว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  ออกมาหน่อยออกมาหน่อยออกมาหน่อยเร็ว โอ้โห หยุดก่อนเห็นดาวป่ะ
ไม่ได้อยู่ครับ
เห็นดาวไหม
หนักน้อยกว่านี้ตรงเนี้ย
ไม่เห็นดาวไหม
นิดนึง
เห็นดาวเห็นกี่ดวงเมื่อกี้เนี่ย
ฮะ
เห็นกี่ดวง
นับไม่ทันนะ
นับไม่ทันอะไร อะไร เวลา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  ตามองด้วยแฝงตามองด้วยแหละตามองมองหน้าด้วยพานมองหน้าด้วยกำมัดตามองอย่าหลับตาอย่าหลับตาหลับตามองไม่เห็นนะหลับตามองไม่เห็นนะ อย่าหลับตา นั่นแหละมองไว้ มองไว้นั่นแหละ มองไว้นั่นแหละแฝงหาจังหวะออก ยับท้องยับหน้า หน้าเบาหน่อยท้องแรงหน่อยแหละหน้าเบาหน่อยแต่ท้องแรงหน่อยแหละท้องแรงได้หน้าไม่ต้องแรง หน้าพอดีพอดีพอดีหน่อยนึงแต่ท้องต่อยแรงหน่อย
กี่นาทีครับ
อะ
ยกละกี่นาที
อะไรนะ
ยกละกี่นาที
ยกละ5 นาที
ใช่ปะ
ตายแล้ว บ่ไหวก็ไหวอ่ะ ไหวก็
ไม่ไหวก็ต้องไหวอ่ะ
ไม่ไหวก็ต้องไหวก็ <laughs> อู้กับเมืองอ่ะอู้กับเมืองแล้วเนี่ยมวยคำเมืองนะครับมวยคำเมืองทั้งคู่เลย น้ำเงินมาจากเชียงใหม่ ฝ่ายขาวมาจากเชียงรายนะครับนี่ครับ ดามี่แมตช์เมืองเหนือนะครับเร็ว <laughs> ท้องแรงหน่อยนึงหน้ายังไม่ต้องแรงเท่าไหร่และ เดี๋ยวเขานับนะก้มเดี๋ยวเขานับนะเร็วไม่ออกมาเดี๋ยวเขานับ <laughs> เร็ว เร็วเอาดิเอาดิเร็ว เวลา อะไรเวลากรรมการเท่าไหร่ เวลา อ้าวสี่ผ่านเร็วเหลือนาทีเดียวเร็วเร็วนาทีเดียวเร็วนาทีเดียวเร็ว เร็วดิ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 
ขาไม่ไปไง
เร็ว เร็ว
ฉีกไปชิ้นๆเลยไม่รู้ไหมผม
เร็วนาทีเดียวเร็วนาทีเดียวเร็วเร็ว เร็ว เร็ว นาทีเดียวเร็วเร็ว ต่อยโดนต่อยโดน เร็วเร่งเร็วเร่งเร็วเร็ว แฟงเร็วเร็วเร็วออกอะไรมัดแฟง เร็วท้องเยอะท้องเยอะท้องเยอะ ตามองด้วยตามองด้วยท้องแฟงท้องเยอะเร็ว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 ท้องเยอะท้องเยอะท้องเยอะแฟงเอาท้องท้องท้องเยอะท้องเยอะท้องเยอะแฟงอย่ากลัว เร็ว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 แฟงเร็ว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  เร็วต่างคนจะเป็นลมแล้วครับเร็ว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 ยกที่สองนะครับเนี่ยเร็ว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 เร่ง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  เร่งเร็ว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 เร่ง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 เร็วเร่งเร็วเร่งเร็วเร่งเร่งปากเอาน้ำเขาหน่อยเอาน้ำเขาหน่อยโอเคโอเคพอแล้วพอแล้วพอแล้วพอนะ ไหวก็
พอแล้วสองยกอ่ะ
เอาสองยกพอแล้ว พอแล้วพอแล้วนั่งดีลืมตาลุกขึ้น ลุกขึ้นเอาน้ำราดหัวล้างหน้าเขาหน่อยแล้วกินน้ำมา หายใจลึกหายใจลึก พอแล้วครับพอแล้วครับนี่ครับดามี่แบบเมืองเหนือนะครับ แค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ